อย่ามองข้ามเรื่องนี้ สาม จุดในบ้านที่ ห้ามวางกระจก ถ้าเผลอวางผิดที่อาจทำให้โชคลาภหายสุขภาพพังได้ หลายคนอาจคิดว่าเรื่องการวางกระจกในบ้านเป็นเรื่องงมงาย แต่ความจริงแล้วมี สาม ตำแหน่งสำคัญ ที่ไม่ควรวางกระจกเด็ดขาด เพราะถ้าจัดวางผิดพลาด อาจส่งผลเสียต่อทรัพย์สินและสุขภาพของเจ้าของบ้านอย่างรุนแรง กระจกเป็นสิ่งที่แทบทุกบ้านต้องมีเพราะนอกจากจะใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแล้ว ยังช่วยเพิ่มความสวยงามทำให้บ้านดูโปร่งโล่งและสว่างขึ้น แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ตำแหน่งการวางกระจก ซึ่งถ้าไม่ระวังอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายใจและโชคลาภได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในยุคนี้กระจกกลายเป็นของใช้ที่ขาดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นกระจกเงากระจกแต่งหน้าหรือกระจกตกแต่งบ้าน แต่ถ้าวางผิดที่อาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่นนอน ไม่หลับสุขภาพทรุดโทรมความรู้สึกไม่สบายใจขาดสมาธิรวมถึงลดโอกาสความสำเร็จในเรื่องงานและการเงินด้วย ต่อไปนี้คือ สาม ตำแหน่งในบ้านที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตกแต่งภายในแนะนำว่า ห้ามวางกระจก ตรงข้ามประตูบ้าน ประตูบ้านเป็นจุดรับพลังงานดีแสงและอากาศจากภายนอกแต่ถ้าวางกระจกตรงข้ามประตูกระจกจะสะท้อนพลังงานดีเหล่านั้นกลับออกไปทันทีทำให้พลังงานดีไม่สามารถเข้าสู่บ้านได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้คนที่เข้าบ้านอาจรู้สึกอึดอัดเหมือนมีใครจับตามองอยู่ตลอดเวลา หลายครอบครัวเล่าว่าเมื่อแขกเปิดประตูเข้ามาแล้ว เห็นเงาตัวเองสะท้อนในกระจกทันทีมักรู้สึกชะงัก และไม่สบายใจบรรยากาศในบ้านจึงดูห่างเหินและขาดความอบอุ่นลงไปอย่างเห็นได้ชัด ในห้องนอนตรงข้ามเตียง นี่คือความผิดพลาดที่พบได้บ่อยมากการตั้งกระจกตรงข้ามเตียงนอนอาจไม่ส่งผลชัดเจนในตอนกลางวันแต่ในตอนกลางคืนแสงน้อยหรือการเคลื่อนไหวเล็กน้อยจะสะท้อนในกระจกจนเกิดภาพลวงตาหากเจ้าของห้องตื่นขึ้นมากลางดึกและเห็นเงาตัวเองในกระจกอาจทำให้ตกใจวิตกกังวลและนอนไม่หลับได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาอธิบายว่าการนอนหลับต้องการความสงบ และความเงียบสมบูรณ์ แต่ถ้ามีกระจกตั้งอยู่ตรงข้ามเตียงสมองจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้เข้าสู่การนอนหลับลึกได้ยากส่งผลให้สุขภาพทรุดโทรมจิตใจอ่อนล้าและประสิทธิภาพการทำงานในวันถัดไปลดลงอย่างชัดเจน ข้างโต๊ะทำงาน หลายคนชอบตั้งกระจกในห้องทำงานเพื่อให้ห้องดูโปร่งและสวยงามแต่กระจกที่วางข้างโต๊ะทำงานกลับกลายเป็นตัวรบกวนสายตาเพราะเงาสะท้อนหรือการเคลื่อนไหว ในกระจกจะดึงความสนใจออกจากงานทำให้สมาธิลดลงและโฟกัสกับงานได้ไม่เต็มที่ เมื่อเวลาผ่านไปการวางกระจกในตำแหน่งนี้อาจทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงเกิดความผิดพลาดง่ายโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเช่นงานตัวเลขหรือเอกสารนอกจากนี้สำหรับคนที่ทำงานด้านความคิดสร้างสรรค์การมีสิ่งรบกวนสายตาใกล้ๆจะยิ่งทำให้สมาธิแตกและยากต่อการคิดไอเดียใหม่ๆกระจกในตำแหน่งนี้จึงเหมือนดึงพลังงานทางจิตใจออกไปและอาจส่งผลกระทบต่อเส้นทางการเงินและหน้าที่การงานอย่างตรงไปตรงมา อย่างไรก็ตามกระจกยังคงเป็นของใช้ที่มีประโยชน์และจำเป็นในบ้านสิ่งสำคัญคือเจ้าของบ้าน ต้องรู้จักเลือกใช้และจัดวางให้ถูกที่ถูกทางกระจกที่สะอาดใส และวางในตำแหน่งเหมาะสม ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้บ้านแต่ยังสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และสะดวกสบายการรักษาบ้านให้สว่างและสะอาด พร้อมกับการจัดวางกระจกอย่างถูกหลักถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสมดุลชีวิตเติมเต็มความสุขในครอบครัวและส่งเสริมความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างแท้จริง แต่คุณคิดว่าเรื่องตำแหน่งการวางกระจกในบ้านมีผลต่อโชคลาภและสุขภาพจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างแล้ว มาร่วมถกเถียงกันว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับแนวคิดนี้